ไปต่อที่อำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะ คุณป้าอายุ 65 ปีเนี่ยก็มีข้าวเปลือกอยู่ในยุ้งฉางเนี่ย70 กิโลกรัม แต่ปรากฏเปิดมาอีกทีนึงหายไป 10 กิโลกรัมมูลค่าสัก 2,000 กว่าบาทได้คุณป้าแบบช้ำใจ ตากข้าวก็ไม่ได้ ช่วงนี้ฝนตกอากาศชื้น นี่มาโดนขโมยไปอีกทำไมไม่เอาไปให้หมดเลยล่ะ ป้าฝากบอกโจรนะคะ เอาไปให้หมดเลยจะได้ไม่ต้องตากอีก คุณป้าลำพังเสาะสิทธิ์อายุ 65 ปีค่ะ เป็นเจ้าของข้าวนะ โดยบอกว่าเอามาเตรียมตากก็เลยมาเก็บไว้ที่ยุ้งฉาง แต่ยังตากไม่ได้เพราะฝนตก แล้วพอมาเปิดดูข้าวมันหายไปอะค่ะ คุณป้าก็เลยบ่นนะบ่นด้วยความเซ็งอะนะ บอกทำไมเอาไปน้อยจังอะโจรทำไมไม่เอาไปให้หมด ป้าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยตากข้าว
อืม
ตอนนี้ลำบาก แล้วจะมาโดนแบบนี้อีกอ่ะลองไปฟังคุณป้าหน่อยค่ะ
ทำไมไม่ยกไป
แต่ไม่รู้ว่ามาเอาตอนไหนเมื่อไหร่
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
อืมดึกดึกมีได้ยินเสียงมอไซค์หรือ
นี่พวกนี้บอกว่าหมาเห่าจนเอาหมาเห่า
อืม อ๋อมีเสียงหมาเห่า
ทำไมเอาไปน้อยจังทำไมไม่เอาไปให้หมดป้าจะได้ไม่ต้องตาก
เออ <laughs> ตากให้มันเหนื่อยใช่ไหม
มัวแต่ไปรับจ้างตากข้าวเขาข้าวของตัวเองหาย คิดดูสิ
อืม
โอ้เนี่ยค่ะ
อย่าพูด
ครับ
ก็ตอนนี้ข้าวที่เหลือนะคะ ก็ขนไปเก็บไว้ในบ้าน เพื่อความปลอดภัยนะคะ บ้านที่หมู่ที่ 7 บ้านใหม่ตำบลสำโรงอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะโดนย่องไปเอาขโมยเนี่ยตอนดึกนะคะ
จ้ะกองนี้
ชาวบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงบอกว่า 3-4 วันที่ผ่านมาช่วงประมาณสัก 4-5 ทุ่ม ก็ได้ยินเสียงหมาเห่าผิดปกตินะแต่ก็ไม่ได้ออกมาดู แล้วก็เห็นว่าวัยรุ่นแปลกหน้าช่วงนี้มีมาขับรถวนไปเวียนมาในละแวกนี้บ่อยครั้ง ซึ่งตรงนี้มันเป็นเส้นทางเชื่อมหมู่บ้านใกล้เคียงอาจจะเป็นช่องทางหลบหนีของคนร้าย
จ้ะกองนี้แหละ
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาตรวจสอบแล้วนะคะ เก็บภาพถ่ายเป็นหลักฐานไว้แล้ว รับปากว่าจะตามตัวคนร้ายมาให้ได้โดยเร็วค่ะ
เอาไป10กระสอบ
ค่ะ
ป้าบอกยังมีอยู่อีกนะ มาเอาไปให้หมดนะฮะ